สวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านเรามีจัดปาร์ตี้จับฉลากของขวัญกันเนาะงบขั้นต่ำต่อกล่อง 200 บาท และมีรางวัลพิเศษคือรางวัล 5,000 บาทเพียงหนึ่งรางวัล ใครจะจับได้ของใคร ใครจะจับได้รางวัล 5,000 บาท เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจ้ะ แรกอ่ะเปิดมาเลยได้ชื่อใครค
อ่ะเปิด
อ้าวเปิดสิ
ะ
เปิดแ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 ด
เปิดยัง
เฮ้เฮ้เฮ้
แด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 
ลุ้นลุ้นเฮ้ย
แด สอเสือนำหน้า
สา
สารเว
สารเว
อะไรอ่ะ
อันนั้น
ได้แล้ว
โอเค เอาเล็กด้วยไม่เอาแล้วเลยยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้พี่อิ๋วเอยยิ้มหวาน
จะเจ้าอะไร
อ่ะสาจับ
ไปเชิญเข้าห้อง
อ่าพี่สา
เชิญเข้าห้อง
เรียงคนละ
จับค่ะ
เอาไหนจับก่อนเลย
อ่าของฟ้าใสเหรออันนี้ อ่าดูดิพี่ฟ้าใสได้อะไร
ไป
เอาแล้ว
อาบู ชื่อเดิม
ป้าสนุก
อ้าว
ป้าสนุก
เอ๊
ไม่สนได้ยา
หน่อย
อ่า
เดียวของอะไร
ไม่เกี่ยวลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว
เบลได้เบลได้
เฮ้ย
อ่ะจับ
อ่าปนุชจับค่ะ
เอา มานี่เบอร์ไม่เกี่ยวแล้วเอาลงมา
ปนุชได้อะไร
ไม่เกี่ยวแล้วลงมา
เดี๋ยวก่อนนะ
ปนุชได้ของใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเปิดก่อนเปิดอ่ะเปิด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 ให้ป้าดู ไหน
พิซซ่า
อ้า
แม่
ปนุช
ตาย
พิธีมอบ พิธีมอบ
ไอ้รอบนะห้าม ห้ามไปให้ฮานอย
ตกแบบนี้จะตกแบบนี้
อ่า ตามแม่
อ่าอ่าอ่า
สาสินใส่ได้
จับ ของใครอ่านเนี่ย
จะของคนละเลยกัน
ชา เบ
เย้
เออได้จับรางวัลแล้วลูกนะ
อ่า ให้ย่าไปลูกชาเบลให้ย่า
มาไม่ยากมาไม่ยากมาไม่ยากก่อนไม่ยากก่อน
โอเค อ่ะต่อไปฉัน
หอมที่ก่อนนะชเบลได้แล้วช
จะเบลเอากล่องใหญ่
เร็วๆ
เบลจับ
ใช่ไหม
ชเบลจับ
จับรางวัลแล้วชาเบลจะได้ของใครคะ หยิบมาหนึ่งหยิบมาหนึ่งอันเร็วเดี๋ยว
ได้ของป้าสนุก
เดี๋ยว
ได้แต่ของครอบครัวตัวเอง
เขาจะไม่ได้ไม่
อืมก็ต้องสี่คน
ไม่ได้
ของฟ้าสาง
เอ๊ะ
เย้
ฟ้าสา
ไอ้ภาษาอ่ะ
เอาเร็ว
อ่า
โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้
โอเค
เดี๋ยวแม่เอาให้ ไปกินนมก่อนไปเดี๋ยวแม่จับให้
โอเค อ่าของเขาจับ
ถ้าถ่ายรูป
อ่าสาจับ
ใส่ไปจับเลย
แม่หนูอยากแกะ
เมื่อกี้ให้มันจับไปก่อน
อ่ะแกะเลยค่ะ
เขาใส่ไปจับไปแล้ว
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
เนี่ย
พระแพง
โอ้ย
เย้
โอ้โห ได้ไม่ไหม
เรียบร้อย
อ่าตาป้าสนุกตาป้าสนุก
แดแดแด
ได้คอยบิ๊ก
แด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 
ได้คอยบิ๊กอ่ะ
แดแดแด
บิ๊ก
เป็ดห้าตัว
ปูฉลิม
อ่า
แพง
ได้อีกแล้วเอ้
ได้แล้ว
เออเจ้าของหวานเลย
ย
โอ้
โอ้โห
พอไม่มี เดี๋ยวกระเด็น
บิ๊ก
โอ้ได้เต่าน้อยด้วยนะน่ารักด้วยให้ย่านะย่าได้ปะ
แกะให้ลูกหน่อย
ชาโบ
หาเลยอะ
นะ
อ่า
พ่อ
ขอยืมก่อน
โอเค
ขอยืมอะ
อ่าชาบูครับ
อ่าโบ
ลูกชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
เปิดดูซิ
แม่น้อย
เอ๊
เอาเปล่า
ะจับของแม่น้อยนะคะ เอาอันนี้อ่ะ
จ่าได้จ่าไปยัง
พี่นุ๊กเปิดหน่อย
แล้วเหลือใครอ่ะ
บ้านนี้หมดแล้ว
อ้าว
ชาบิ๊ก
ยายน้อย
ชาบูได้ชาบิ๊กเหรอ
เออกล่องเล็กกล่องเล็ก
ก็ดูกระจอกจังวะ
อะไรอ่ะ ฮาโลแน่เลย
นี่นี่เจ๊น้อยได้อันนี้นะจ๊ะ
อันนี้เหลืออะไร
ปิ๊กเหลือของ
เหลือของพ่อ
ป้าอะไรวะ
ปลาสนุก
ป้าสนป้าสนุกแล้วแหละอันเนี้ย
เอ่
เออ
อ
อีอิ๋วมึงก็ไปทาให้สบายใจแล้ว
ป้าสนุก
อ่า
กันมันก็ไปซื้อกับกู
โอ้โห แล้วกูก็ไม่ได้เฮียเลย
แกะเลย
เลยแกะเลย
แอน
ไอ้
เอ้ย
อยากได้นั้นว่ะ
นี่คือของขวัญคุณน้อย พี่บิ๊กเอามาจับเทปไทย
มีคนซื้อใหม่
วันพิเศษ
เนี่ยกูว่าไอ้สัตว์
มีทุกอันแหละ
รางวัลพิเศษ รางวัลนี้จะได้แต่เพียงผู้เดียว
จับ มีเบอร์เนี่ย
แก่ผู้ใด
สิบสองไงทุกคนเหมือนเมื่อกี้เลย
อ๋อ ไม่ไม่ได้รางวัลเดียวไงนะ
ได้ใครจะได้แต่
เปิดอันนี้ก่อนว่าใครตัดสิทธิ์
โอ้โหเฮียกูไม่ชอบวันนั้นก็อย่างนี้ปะวะจำได้เลยวันนั้นก็แล้ววันนั้นเหลือใครวะเหลือไอ้สา
ฟ้าสางออกไป
อ่า
อ้าวพ่อ
พระแพงออกไป
อ่า
สารเวออกไป
ทั้งตระกูลแล้ว
เอาละเว้ย
เฮ้ยยังเหลือปูเหลิม
อย่าบอก
ชาบูออกไป
อ้าว
อาอด
อย่าบอกยายนุชนะ
ไม่รู้ แม่น้อยออกไป
ได้ออก
อ้าวลืมไปแกะทำไมวะ
เฮ้ย
ป้าสนุดสนุด
บ้าสนุก
อ๋อ
ออกไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เหลือห้า
เว้ย
เฮ้ยใครวะ
ใบเว้ย เหลือห้าใบ
แล้วก็ปูเหลิมอีกคนนึงนะ
เหลือห้าใบแล้ว
แด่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 
อ๋อมีสี
เฮ้เฮ้เฮ้
แด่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 เฮ้ย
เอาป้าสนุกออก
ป้าสนุกกูออก
เอา
เอาไว้เหลือสี่แล้วเว้ย
เอา เดี๋ยวก่อน
แล้วก็ปูเหลิม
พ่อมันมียัน
สี่
สี่
นี่ อันนี้คือคนที่ได
นี่คนได้อยู่นี่
้
ไม่กูแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
คนที่ได้อยู่โน่น
เหลือห้าคนไง
อันนี้คือรางวัลค่ะ ไหนโชว์รางวัลดิ
อ่าอ่าอ่า
ได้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 รางวัลพิเศษ
เปิดก่อน
อยากรู้มึง
ชาเบล
โอ้
อด
ยเอาหมดไปอีกหนึ่งแล้วไอ้สัตว์
ชาเบลอด
สองแล้วอ่ะสาม
ชา
ไอ้เหี้ยไม่
อด
โอ้โห
เหลือพิซซ่า
เฮ้ย
นี่ฉันว่าเปิดเฉลยอันนั้นเลยดีกว่าวะเออ
เฮ้ยพี่ให้เหลือกันนึงดิ
พิซซ่า
พิซซ่าอด
โอ้โห
โอ้โห
เหลือมาสุดท้าย
หนึ่ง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 
โอ้โห
เดี๋ยวโทรศัพท์ก็แตกพี่นุ๊ก
มึงเร็วๆสิ
เหี้ยอะไรเมื่อกี้
สุดท้ายแล้ว พี่บิ๊กก็ได้รางวัลใหญ่ค่ะ แต่เพียงผู้เดียว รางวัลใหญ่จำนวนเงิน 5,000 บาท วันนี้ลาไปก่อนนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย